สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติกับบัตร K Express Cash วันนี้รับฟรี Teddy House Sport Bag
ตัวเลยนะ มันอะหัวไม่ค่อยดีหรอกมันต้องว่ายน้ำเก่ง แม่งก็เซ็กจัด ดูด้วยกันป่ะมึงไปดูนู้นเลยกูชอบดูมาเวล
ยังชอบผู้หญิงอยู่ใช่ป่ะ
มึง
เราต้องทำร้ายใคร
มึงต้องทำขนาดนี้อ่ะ
เจ็บเราจะ
ถ้าอยากให้กลับบ้านนะ เอาคนอื่นออกไป
ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ เป็นภาพยนตร์ตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง WATER BOYY รักใสๆวัยรุ่นชอบแหมอยากจะกรี๊ดจริงๆเลยนะคะ ที่วันนี้เราได้มานั่งคุยกับนักแสดงถึง สี่ คนเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะขอบอกก่อนนะคะว่าภาพยนตร์เพศทางเลือก เวลาคนคิดถึงภาพยนตร์เพศทางเลือกปุ๊บเนี่ยจะนึกถึงมันต้องเป็นดราม่าหรือเป็นสะท้อนสังคม แต่ขอบอกเลยค่ะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยใสๆวัยรุ่นชอบอบอุ่นและน่ารักจริง ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหหน้าใสหนู
ใสไงมากเลยค่ะ
นี่ฉันไม่ได้นัดนะจ๊ะสีเสื้อค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้นัดเหมือนกันนะคะ
เหมือนตรงไหนคะ
มือมือกลับมา
เอาละค่ะอยากให้น้องๆแนะนำตัวเองด้วยค่ะ
ครับผมอ่าสวัสดีครับ ผมเงิน อนุภาษเรืองสดใสครับ รับบทเป็นน้ำในภาพยนตร์ WATER BOYY The Movie ฮะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมบีม ปภังกรนะครับ รับบทเป็นหมึกครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ บุ๊คค่ะ โอลิฟค่ะ รับบทเป็นนุ่นค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ นิวครับ รับบทเป็นนายครับ
เออ
นี่น้องเงินเห็นว่าโด่งดังมากจาก Love Sick ถูกไหมคะ
ครับ
มีใครตรงนี้เล่น Love Sick บ้างคะ
ครับมีสองคนครับ
จาก Love Sick ส่วนคนนี้มาจาก
น้องใหม่ได้ไปสุดครับผม
ส่วนนี้รู้กันอยู่แล้ว
โสดโสดเป็นพวกเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องแต่ว่าโสดอยู่ค่ะนี่เรา
นี่ค่ะทีนี้
มือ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 
ปล่อยได้ไหม
ไม่ได้เหรอคะ
ที่ติดใจตรงชื่อเรื่องว่ารักใสๆวัยรุ่นชอบ WATER BOYY เนี่ย เคยน้องๆทราบไหมคะว่าเคยมีภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อนี้เลยเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นของประเทศญี่ปุ่นมาก่อนโด่งดังมากเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว มีเนื้อเรื่องอะไรเกี่ยวกันบ้างไหมคะ
เหมือนเคยได้ยินเรื่องนี้มาค่ะ แต่ว่าเนื้อเรื่องไม่ใช่ไม่เหมือนกัน แต่แค่จะเป็นนักว่ายน้ำเหมือนกันอะไรแบบนี้
อ๋อไม่ได้เป็นรีเมคไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ครับ
เป็นการเล่าเรื่องใหม่เลย พอเล่าเรื่องแบบคร่าวๆ ให้ฟังได้ไหมคะให้ผู้ชมผู้ชมได้ฟังค่ะ
อืม ก็เป็นประมาณว่า ผมเนี่ยครับเป็นเป็นเอ่อหมึกเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่มาจากกรุงเทพแล้วก็ต้องมาเก็บตัวที่หัวหิน แล้วก็มาเจอกับน้ำครับมามาอยู่อยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับ ประมาณนี้ครับผม
แล้วเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเกย์จริงหรือเปล่าหรือยังไง
จริงๆจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่หนังเกย์ครับ
กันอย่างนั้นเนาะ
คือผมว่ามันผมมองเป็นหนังที่แสดงถึงอ่ามุมมองของความรักครับ ว่ามันมีหลายรูปแบบทั้งความรักระหว่างพ่อกับลูก หรือว่าจะเป็นชายชายหญิงชาย หรือว่าเป็นความรักระหว่างเพื่อนครับ
อ๋อจริงๆมีครบหมด
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อให้เห็นทุกมุมเนาะอ่าแล้วถ้าพูดถึงเออเห็นว่ามีนักแสดงอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ที่โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ระดับอาจารย์เลยนั่นก็คือ
ปรมาจารย์เลยครับผม
นพพลโกมารชุนพี่ตู่
ใช่ครับ
เล่นเป็นคุณพ่อของ
เงินฮะ
น้องเงินใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นไงการโอ้โหเราตัวเด็กเนาะเออแล้วเล่นกับระดับบรมอาจารย์ขนาดนั้นเป็นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ได้เข้าไป อ่า
คือตอนแรกที่เล่นก็รู้สึกเก่งนะฮะเก่งไปหมดเลย
ครับ
แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆ เหมือนอาอาตู่เขาก็มาบอกผมว่าอ่าไม่ต้องเก่งนะครับเพราะว่าตอนเล่นกันน่ะก็คือให้สมบทบาทให้เข้าไว้แล้วก็เวลาเราพลาดหรืออะไรเขาก็จะแบบให้อภัยเรา ก็มีตินิดนึงครับแล้วก็มีสอนผมครับ ผมก็เอาที่ท่านติมาก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ค่ะ ใครจะเข้าบทกับอาตู่เยอะสุด จะเป็น
อ่าน่าจะเป็นเงินครับ
เงิน
แต่คนอื่นก็คือได้เข้าด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผมบินก็มีได้เข้าเหมือนกัน
งั้นได้อะไรจากที่อ่าพี่ตู่สอนบ้าง
เอ่อของผมนี่จะได้ได้จากการผมสังเกตอาตูเองเวลา
ค่ะ
เวลาที่อาตูทำงานครับอาตูจะอ่านบทตลอดเวลาอาตูจะไม่คุยกับใครอาตูจะทำสมาธิตลอดเวลาครับ ซึ่งเป็นข้อดีมากของนักแสดงเพราะนักแสดงต้องการสมาธิสูงแต่ว่าพวกเราเวลาอยู่ด้วยกันเป็นเป็นเด็กด้วยกันก็จะเล่นกันเองครับ
ใช่สิหนุ่มเจ็ดคนเด็กๆยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งอีก
อาตูนี่จะ ใช่ครับ
มาถึงสาวคนเดียวตรงนี้น้องบุ๊กเรื่องแรกหรือเปล่าคะภาพยนตร์เรื่องแรก
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการแสดงเรื่องแรกด้วย
เปลี่ยนจากโหมดนักร้องมานักแสดงเป็นไงบ้างคะยากหินแค่ไหนฮะ
ก็ก็คิดว่าท้าทายเหมือนกันค่ะ เพราะเหมือนเราก็ไม่เคยแสดงดราม่าอะไรเงี้ย เพราะว่าในเรื่องก็ต้องมีร้องไห้
เมื่อกี้พี่เห็นมีร้องไห้
มีแบบ ใช่ต้องมีร้องไห้มีฉากดราม่าหรือว่าเป็นคนที่แบบจะวางแผนอะไรเงี้ยชอบมีความคิดตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นค่ะ
ชมวางแผนวางแผนยังไงคะ
คือเหมือนเราอ่ะ เหมือนเราอ่ะเป็นแฟนหมึกในเรื่อง คือบุ๊กอะเป็นนุ่นเป็นแฟนหมึกค่ะ แล้วเหมือนหมึกหมึกเนี่ยก็มาเก็บตัวกับน้ำใช่ไหมก็อาจจะมี something กันอะไรเงี้ย ตัวเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเออเขาอาจจะมี something อะไรเงี้ยแต่ว่า
เอ๊ะเอ๊ะ something
เดี๋ยวเวลาเวลาอยู่ในกองอ่ะ มีผู้หญิงน้อยใช่ไหมคะ แล้วแบบโดนเพื่อนๆแกล้งไหมโดนเพื่อนแกล้งไหม
โอ้โหตลอดเลยค่ะ
ดูสายตาแบบเงินแบบอย่าพูดนะ
นี่ตัวดีเลยเงิน
นี่อะไรอะไรเมาส์เมาส์
อ๋อที่ว่าติดจาก character นั้นเนี่ยมาวางแผนสองคนนี้ใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
ไม่เหมือนเราอ่ะในเรื่องคือเราวางแผนเพื่อให้เราให้เราได้คนรักของตัวเองกลับคืนมาอะไร
เออแล้วชีวิตจริงโดนแกล้งอะไรไหน นิดนึง
บอกเลยบอกเลย
ก็หลายอย่างอ่ะทุกอย่างที่แกล้งได้ทำหมด
ทุกอย่างที่แกล้งได้
อันนี้พูดถึงบีมใช่ไหม
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ
เอางั้นเลยเหรอ
อ่ามาที่น้องนิวกันบ้างนะคะอ่าน้องนิวคะเป็นยังไงบ้างมาร่วมแสดงกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเล่นเยอะไหมหรือยังไงหรือสนุกไหมแล้วได้ได้รับบทบาทอะไรยังไงบ้าง
ก็ถือว่าหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องแรกของนิวเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็เหมือนได้ร่วมงานกับพี่เงินมาแล้ว
อือฮึ
ในเรื่อง Love Sick อะไรอย่างงี้ก็ไม่ไม่ค่อยเก่งอะไรมาก ก็รู้กันอยู่
คุ้นเคยกันอยู่
ใช่ เคยกันอยู่ครับ
พี่ติดใจมากค่ะน้องวันนี้ทำไมไม่ใส่ชุดในโปสเตอร์มา
ไม่เข้าคอนเซ็ปต์เลยอะค่ะ อันนี้บอกตรงๆ
ปกติเวลาเขาไปไหนเขาจะใส่ชุดคอนเซ็ปต์นะคะน้อง
ใช่
ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้เอา
ใส่อยู่ข้างในด้วย
เก็บไว้ให้ชมในหนังครับผม
ต้องไปชมในหนังแต่ว่าในภาพยนตร์ค่ะ มีฉากหนึ่งที่เขาบอกว่าดูดดื่มมากเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เฮ้ยรู้เลยฉากอะไร
คืออะไรอ่ะ
ฉาก love scene น่ะสามสิบวิคืออะไรอ่ะใครใคร
แต่ยกมือเลยใครกับใคร
ผมครับ
ทำอะไรกันอ่ะ
ปกติเขา love scene หญิงชายเนาะ
ทำอะไรกันทำไมต้องนานขนาดนั้น
คือในฉากนั้นมันนานมากเลยอ่ะ
คือคือลองลองลอง take อย่างเงี้ยไม่ cut เลยอ่ะ
อ่าก็
ก็มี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  cut ครับเป็นแบบหลายหลาย take เลย
แหมอยาก cut ละสิ ไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวแอบกันสักนิดนึงตอนตอนที่แบบถ่ายจริงๆนานมากไหมเพราะในช็อตจริงๆออกมานานเหมือนกันนะ
โอ้ตอนถ่ายตอนถ่ายจริงๆนี่หลายชั่วโมงนะครับซีน
ประมาณสามสี่ชั่วโมง
พี่อยากรู้ใช่ไหมเทคนิคการถ่ายคือยังไง
สามชั่วโมงตอนนั้นคิดอะไรอยู่ตอนที่แบบเราต้องเข้าซีนนี้
เราก็ต้องเราก็ต้องสวมบทบาทครับตามหน้าที่นักแสดงเราก็ต้องทำการแสดงให้เต็ม
เราจินตนาการหน้าเงินเป็นคนอื่นไหม
ไม่ครับไม่ได้จินตนาการอะไรก็เราก็
เขินไหม
ใกล้ขนาดนั้นจินตนาการไม่ไหวแล้วอ่ะ
เขินไหมคะ
ก็นิดนึงครับตอนแรก
โอ้ยมีเสียงออกมา
มีคนดูอึดอัดนะคะ
ครับผมสั่นฮะตอนนั้นผมสั่นมากเลยครับ ก็รู้สึกเกรงมากเพราะว่าเป็นผู้ชายด้วยกัน
ครับ
ก็ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นมาก แต่ว่าก็พอพอลองลองจูบกันแล้วก็
ลองจูบกันแล้ว
ครับลอง mouth to mouth กันแล้วกันนะก็ก็รู้สึกว่า
โอ๊ยตาย
อ่ามันก็เริ่มชินนะฮะพอหลายๆ take พอหลายๆ take ฮะก็เริ่มชิน
ชินด้วยไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ชินด้วยไหมคะ
ตอนนี้บอกว่าเริ่มชอบเริ่มชอบเริ่มชอบแล้ว
อันนี้อันนี้คงเป็นเงินแล้วครับไม่
ทีนี้ทั้งเรื่องเนี่ยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำต้องใส่เกิดช่วยน้ำกันเนี่ย
ครับผม
ต้องฟิตหุ่นต้องอะไรไหมฮะหรือก็ผมมีซิกแพคอยู่แล้ว
ก็มีบ้างครับว่ามีเข้าฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุมอาหารใช่ออกกำลังกาย
ดูแล ตัวเอง
มาสุดท้ายเลยให้น้องๆฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยเข้าติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับผม ครับผม
ครับผมก็
โยนกัน อ่ะสักคนหนึ่งค่ะ
ฝากละกันค่ะภาพยนตร์เรื่อง WATER BOYY นะคะรักใสๆวัยรุ่นชอบอยากให้ไปดูกันเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีรักครบทุกรูปแบบค่ะใครๆไปดูไปดูได้หมดเลยทุกเพศทุกวัยไปกับแก๊งเพื่อนสนุกแน่นอนรับรองว่าฟินเวอร์ค่ะ
เข้าวันไหนคะ
ยี่สิบสองตุลาคมนี้ค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆ จากภาพยนตร์เรื่อง WATER BOYY รักใสๆวัยรุ่นชอบด้วยนะคะยังไงอยากให้ติดตามกันค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะจะต้องได้อะไรกลับไปอย่างน้อยในประเด็นของเรื่องครอบครัวเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะกลับไปแล้วรู้สึกว่าเออรักคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ค่ะ เวลาของจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงหมดลงแล้วนะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ